You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กราบสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผมแล้ว Hiano อยู่กับเว็บ uplay789 นะเป็นเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็น ประจำนะครับผมและตอนนี้ก็อยู่กับเกม Wild Bandito นะครับผมหรือว่าเกมกระโหลกนั่นเองนะอยู่กับช่วงนี้ชี้แน่ ก็พอดีเฮียได้แจ้งไปในกลุ่มนะครับผมสำหรับเกมนี้นะสายๆวันนี้ต้องจัดนะครับผมทีเด็ดรอบสายๆเลยนะ มาครับมีทุนอยู่625 บาทแล้วก็ bet เดี๋ยวเรา อุ่นเครื่องก่อนแล้วกันนะที่ bet 5 บาท เดี๋ยวกดผิดโอเคมา10 รอบนะครับผม ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปกับช่องของเฮียด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อๆไปนะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดอยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time หรือว่ากลุ่มพูดคุยนะครับผมก็ เดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะก็แอดกันเข้ามาได้นะครับผม ไม่ต้องฝากเล่นก่อนนะครับผมก็เข้าร่วมได้นะ มา วันนี้ขออยู่กับกระโหลกยาวๆนะเกมนี้ทีเด็ดนะฟรีอาจจะค่อนข้างที่จะเข้ายากนะครับผมเข้ายากมากๆเลยนะ สำหรับเกมนี้นะแต่ว่า ผมว่าถ้ามันเข้ามาแล้วมันแตกนี่มันโอเคอยู่นะ แต่ไม่อยากโม้นะเพราะว่าเดี๋ยวโม้ไปแล้วมันไม่ได้หนังใจนี่มัน <laughs> เสียระบบนะคุณดูมา จบแล้วครับ bet 5 บาทเดี๋ยวเรามาขึ้น bet 10 บาทนะกันนะครับผมแล้วก็ auto ไปเลยนะสัก50 รอบนะครับผม เกมพวกนี้เทคนิคไม่มีอะไรมากนะครับผมมีแค่ขึ้น bet กับสลับเทอร์โบเปิดปิดแค่นั้นนะ จริงๆเรา ถ้าคนมันดวงดีนะครับผม auto อย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยมันก็เข้าฟรีเกมนะมันก็แตกให้ด้วยนะ <laughs> ถ้าคุณดวงไม่ดีกดให้ตายยังไงมันก็ไม่เข้าให้นะก็ดูนะ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะผมอยากให้เฮียเล่นเกมไหนของทางค่าย PG นะครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะหรือว่าถ้าไม่อยากคอมเมนต์ก็ add ไลน์เฮียมาได้นะแจ้งมาหลังไมค์ได้นะ @hiano888 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ อันนี้ก็เข้าสู่รอบที่ 20 แล้วนะก็ ยังไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะคุณดูนะ เกมนี้มันจะแข็งนิดนึงนะครับผมแข็งนิดนึงนะถ้าไม่ใช่ช่วงเวลานี้โคตรแข็งนะ เกมนี้จะเห็นเฮียเล่นอยู่บ่อยๆนะครับผมเพราะว่าชอบนะ ชอบในเป็นการส่วนตัวนะ เวลามันแตกนี่มันแตกหนักจริงๆนะมันเวลามันเกลือนี่มันก็เกลือหนักเหมือนกันนะคุณดูนะ <laughs> ยังไงก็มันลุ้นกันนะครับผม ของพวกนี้มันไม่ได้การันตีอยู่แล้วนะครับผม ดวงใครดวงมันนะคุณดู 10 ต่อสวย อะไรต่อปะเนี่ยไม่มีอะไรต่อว่ะ จบที่คูณ5นะคุณดูนะ เกมนี้เวลาผมขึ้นเบสสูงๆผมยังไม่เคยแตกเยอะเลยนะเคยแตกเยอะหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วไม่ค่อยได้จับนานด้วย เดี๋ยวลองขึ้นเบสสูงดูแล้วกัน ลูกเป โอ้โห มาดี ลายมันแปลกๆกว่าคนดู ต่อกระโหลกไปกระโหลกโอ้โหกระโหลก2ตัวได้10ต่อคิวแถวแรก ไม่มาเป็น10ต่อ มันเห็นแบบแวบๆอย่างเงี้ยมันไม่น่าลุ้นนะคนดูนะ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่ยังไม่ไปกดติดตามเพจ Facebook ของเฮียนะครับผมเฮียก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ เวลาเฮียมีกิจกรรมนะครับผมแจกนะกิจกรรมแจกนะครับผมเฮียจะประกาศในเพจ Facebook นะ ถ้าใครไม่กดติดตามเพจ Facebook ก็อาจจะพลาดกิจกรรมดีๆตรงนี้ไปนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับผม ลิงก์ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมเฮียปักหมุดไว้นะคอมเมนต์แรกนะ เฮียปักหมุดไว้ให้ละ โอ้โหเหลือ4รอบคุณดู ทุนก็ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้นะ ที่ดูปั่นไป50รอบอะคนดูไม่ได้เลย มา ลองสักหน่อยแล้วกันปรับเบสขึ้น โอก กด เบสสูงๆนี่คือ พยายามอย่าเปิดเทอร์โบนะครับพยายามจะเปิดเทอร์โบนะ ถ้าเปิดเทอร์โบไม่รอดแน่นะคนดูนะ รอดยากอ่ะไม่ใช่ไม่รอดหรอกรอดยาก ถ้าทุนเราไม่หนาพอนะรอดยากมากเลย อันนี้เนี่ยไม่ได้แบบจะยาวนะเดี๋ยวก็ ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปแล้วกันนะ ถ้าดูทรงแล้วมันไม่น่าจะเข้าก็อาจจะปรับเบสลงนะคนดูนะ ดูดิมาดีอยู่นะ เฮ้ย ยังไงเบรก20ด้วย ไม่มาว่ะผิดป้ายรถเมล์ป้ายไหนวะเนี่ย ลูกถูก อย่างนั้นยิงต่อไหม ไม่ยิงต่อโอ้โห เงียบว่ะคนดู เอ้ยเกินไปแล้ว เกินไปแล้วเกินไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไหวนะเหลือทุนอยู่200กว่าบาท โอเคครับมากันที่เบส10นะอุ้ยดูดิปรับลงเบส10แล้วเปิดเทอร์โบอ่ะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะคนดู เฮ้ย อย่างเงียบนานเดี๋ยวบานปลาย ก็ดอกนี้ต่อปะต่อลูกคิวสวยโอ้โหเจแถว3ไม่มาว่ะ10แถวแรกโอ้โห10แถวแรกไม่ลงว่ะ ติดช่องเดียวคนดู เจสวยได้วายแถว2 A ต่อ10ต่อโอเคมาดีดอกนี้46 K ต่อสวย สวยลูกเจสวย โอ้โห แตกนอกไปดอกหนึ่ง240โอเคนะครับโอเคทุนเรากลับมาแล้วนะคนดูนะทุนเรากลับมาแล้วนะครับ ได้แตกนอกดอกนี้ทุนกลับมาเลยปะ ไปต่อนะครับเบส20ไม่เข้าเราเอาเบส10นี่แหละ จะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะไปให้สุดนะคนดูนะไปให้สุด คิวสวย คิวสวยเฮ้ยโอ้โหตัวที่3ค้างว่ะแถวบน ได้จัดเลยว่ะ เราหองละแหงแล้วทุนเราคนดู <laughs> สวย โอ้โห ผมว่าไม่น่ารอดหรอกคุณดู100สุดท้ายนะครับคุณดู100สุดท้ายนะทุนเรานะ โอ้โหเคแถวแรกไม่ลงนะเป็นเจก็ได้ยังค้างอยู่นะ โอ้โห ผมนี่มือสั่นเลยกดแบบนี้เอ้ย ยังต่อได้ยังต่อได้อีกสักหน่อย ยังไง ยังไง ไปต่อดี โอ้โหคิวต่อ3ไม่มายังไง ยังไงดอกนี้ ไม่ต่อว่ะ10สวย10สวยเจโอ้โหแถว3ไม่มีว่ะ ยังไงดอกนี้ยังไงยังไงดอกนี้ยังไงยังไงดอกนี้ยังไง ยังไงดอกนี้ ยังไงดอกนี้ฟรีเข้าไปเลยมึงดอกนี้โอ้โห เหลือ40บาทสุดท้ายคนดูฟรีมาแล้วว่ะ กว่าจะมาเอาซะเลือดซิปเลย มา ภาวนาและอย่าให้มันเกลือก็พอนะคนดูนะ มาครับ12รอบหมุนนะครับผมตัวคูณล็อกนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ มาลุ้นกันยาวๆเลยคนดู เหลือ40บาทสุดท้ายนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหดอกแรก ยังไงลูกเจ เอาอันนี้วอร์มเครื่องเอาตัวคูณนะวอร์มเครื่องเอาตัวคูณก่อนไม่เป็นไรนะขออย่างเดียวอย่าว่าวก็พอนะคนดูนะลูก10โอ้โหวาย4ตัวแบบนี้360เจแถว3ไม่ลงว่ะ ถ้าเจแถว3ลงเมื่อกี้นี่ยาวๆเลยนะคนดูนะ จะได้จะจัดเลยว่ะคนดู เจแถว3ไม่ลงนะ ยังไงโอ้โหว้าวว่ะ ยังไงลูก10ยังไงตรงนี้โอ้โหวายเต็มแผงแบบนี้ อุ้ย มันไม่ต่อว่ะคุณดูมันแบบ จะพูดยังไงดีวะมันไม่ต่อเนื่องอ่ะ2-3 คอมโบมันก็หยุดแล้วอะ ไม่เกลือแล้วนะครับไม่เกลือแล้วนะ แตก2รอบนะครับผมต่อไป1,000 กว่าแล้วเนี่ย663นะโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องครับเอาเรื่องนะ ยังไงโอ้โหกระดิ่งน่าจะมาลูก10ได้วายได้อะไรต่อได้เจโอ้โหได้ตัวเบาวะ ได้ตัวเบาแต่เราได้ตัวคูณนะครับผม เหลือ5รอบหมุนนะตกคูณอยู่ที่คูณ9นะครับผมโอ้โหว้าวอีกแล้ว เจสวย ยังไงโอ้โหไม่ได้อะ3รอบนะครับตกคูณอยู่ที่คูณ10ลูกเจอีกแล้วลูกโอ้โหจบแล้ววะ ลูกเจแบบนี้สวยดีครับ แบบนี้สวยดีครับ ต่อยังไงโอ้โหไปโดน มันไปโดนตัวเบาคนดูมันได้แค่แถวแรกจริงๆมัน วายแถว2แถว3แบบนี้มันน่าจะกินไปครึ่งกระดานแล้วนะ ไปจัดเลยวะ โอ้โหว้าวอีกแล้ว โอ้โห2รอบสุดท้ายดันว่าวอีก 1,565นะครับผมโอ้โหจังหวะนรกจัดๆเลยนะคนดูนะเหลือ40บาทสุดท้ายนะครับผมแตกนอกแล้วมันดันเข้าฟรีเกมอีกนะ ก็บวกมา 1,851 ดูดิเนี่ย 1,851 กับ 1,813 อ่ะคนดูคิดดูอ่ะ เนี่ยเหลือเท่าไหร่เหลือ40กว่าๆอ่ะลองหักลบมันดิเหลืออยู่40สุดท้ายนะก็โอเคครับเกินคาดนะครับผมก็มาได้จังหวะนรกนะครับผมก็เข้าฟรีไปก็แตกกันไปนะครับผมกำไรก็ประมาณ 1,200 นะครับผมถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผมก็โอเคก็เล่นแบบไม่โลภนะครับผมก็ขอเลิกเลยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วชอบนะครับเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะแล้ววันนี้เฮียโนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบายบาย